Students, นะะักศึกษนมาคอน c ิ n น i n u e กันต่อในเรื่องของนะคะ Past verb นะคะ Past verb คืออะไรนะคะ Past verb ก็ Pass word, คือคำกริยาที่แสดงถึงอดีตนั่นเองแสดงถึงอดีตนะคะหรือกริยาช่องที่สองนะคะกริยาช่องที่สองนะคะเขาจะเป็นคนพิเศษนะ เพราะเขามีสองแบบแบบแรกอะ่ะเป็น regular นะ regular verb ะะ้าไม่ใช่ r e g u l a r นะคะ regular regular แปลว่าปกตินะคะ verb แปลว่ากริยาคือคำกริยาปกตินั่นเองนะคะคำกริยาปกติคือยังไงคือถ้าเป็น past verb คือมันสามารถ adding the suffix so ed คือแค่เติม ed เข้าไปที่ท้ายคำเนี่ยนะคะก็ถือว่า ถ,ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นคำกริยาที่ปกตินะคะเป็นประเภทปกติมีแบบใดบ้างอ่ะอย่างแรกนะคะในการสะกดนะคะอย่างแรกเลยคือก็สามารถเติม ed เข้าไปได้เลยนะคะที่ท้ายคำเช่นคำว่า want นะคะก็เติม ed wanted นะคะ p l a y played นะ,ะแบบนี้หรืออ่ะถ้า verb ending with E ก็คือลงท้ายด้วยตัว e นะคะลงท้ายด้วยตัว e แล้วก็สามารถที่จะเติม d เข้าไปได้เลยไม่ต้องเติมทั้ง e d นะคะมถึงว่ามันมี e อยู่แล้วไงเราก็เติมแค่ตัว d เข้าไปอย่างเช่นคำว,ว่า arrive นะคะก็เป็น arrived นะ,ะ hate hate love love, love อย่างแบบนี้นะคะหรือแบบที่3นะคะถ้า ending consonance ลงท้ายด้วยอะไรลงท้ายด้วยตัว y โดยที่หน้า y เป็น consonance c o n s o n a n t ก็คือพยัญชนะนะคะถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะให้เปลี่ยน y เป็นละ i แล้วเติม ed อ่ะอย่างเช่นคำว่า try try นี่แปลว่าพยายามนะคะ tr y try พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะเปลี่ยนเป็น Past verb เราก็ตัด y ทิ้งแล้วก็เติม i e d อ่าเหมือนกันคำว่า study นะคะแปลว่าเรียนหรือศึกษานะคะก็คือลงท้ายด้วย y เห็นไหมแล้วหน้า y เป็น,ปนพยัญชนะนะคะคือตัว d เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เปลี่ยนนะคะตัด y ออกแล้วก็เป็นเติม i e d เข้าไปเป็น study นะคะ study แบบที่4นะคะแบบที่4ถ้า เป็น infinitive one syllable one syllable ก็คือพยางค์เดียวนะคะพยางค์เดียว one syllable พยางค์เดียวถ้า2พยางค์ก็เป็นแล้ว two syllable นะคะอันนี้ one syllable ถ้าเป็นคำกริออยาที่พยางค์เดียวและทำยังไงให้ double the con s c o n s อันนี้ยอ่อมาจาก consonant นะคะก็คือพียญชนะเองให้เพิ่มนะคะเพียญชนะอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยเติม ed เพิ่มยังไงอ่าอย่างเช่นคำว่า plan P L A N plan นะคะเพียงเดียวแล้วมาลงท้ายด้วยตัว n ก็ให้เพิ่ม n อีกตัวหนึ่งเป็น P L A N N แล้วค่อยเติม e d นะคะ plan หรือคำว่า s t o p นะคะ s t o c o ค l s t o p มันสมสใหยยังทำไมมันถึงใช้แบบนี้นะคะอันนี้ครูจะเรียกว่ามันเป็นแบบว่ากึง่งเสียงกึ่งๆเหมือนกัน เวลาออกเสียงจะ stop stop อ,อ,อย่างเงี้ยนะคะเหมือนเป็นแบบพยางค์เดียวอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ stop อ,อันนี้นะคะลงท้ายด้วยตัว p ด้วยตัว p ก็ให้เบิ้ล p ไปอีกตัวหนึ่งแล้วให้เติม ed ก็เป็น stop t กไม่ stopped นะคะไม่ stopped stopped ทำไมถึงออกเสียง stop to ไปดู หลักการออกเสียงนะคะคำที่คำเลียาปกติที่ลงท้ายด้วย ed มันจะสามารถออกเสียงได้3รูปแบบนะคะรูปแบบแรกก็คือเสียงเธอคะถ้ามีสัญลักษณ์นี้นะคะขีดขีดแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัวอักษรอ,อยู่ข้างในอันนี้เป็นสัญลักษณ์ทางศัทธศาสตร์นะคะเป็นสัญลักษณ์การออกเสียงอันนี้ก็จะไม่อ่านว่า t นะคะอันนี้จะอ่านว่าเธ มันเป็นลักษณะการออกเสียงนะคะ When the infinitive verb ends in a voiced consonant นะคะ Voiced consonant คืออะไรนะคะนี่ครูจะบอกอเขาเรียกว่าอะไร suffix อีกตัวหนึ่งนะคะนอกจากเมื่อกี้ที่เป็น suffix ว่าอะไรนะเหมือนจะ suffix ed อ,อันนี้เป็น suffix ค,คำว่า เอเลสโอ้ยไปละสมองสมองเลสนะคะ L E S S เลสนึกเรื่องครนี้คำว่า less is more ไหมน้อยแต่มากเรียบแต่โกเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ less is more LESS อันนี้นะคะถ้ามันอยู่เดียเด่ยวๆมันแปลว่าน้อยแต่พอมันเป็น suffix แล้วมันเอาไปเติมท้ายคำอะไรมันจะแปลว่าน้อยอ่ามันแปลว่าสิ่งนั้นมีน้อยหรือไม่มี เช่นอย่างตัวอย่างคำนี้นะคะเขาบอกว่า voiceless sound ก็คือเหมือนแปลว่าไม่มีเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆ voice อันนี้หมายถึงการสั่นการสั่นของเสียงเพราะฉะนั้น voiceless อันนี้ก็แปลว่าไม่มีการสั่นเป็นสียที่ไม่มีการสั่นเป็นพยัญชนะที่ไม่มีการสั่นนั่นเองอไม่มีเสียงสั่นนะคะประมาณนี้อ่ะมีอะไรบ้างมีเสียง เพอนะคะเพอหรืออาจจะเป็นตัวพีอ่าเออ่ะ,อะตัวเคเคิเซอร์เฟอร์เฮอร์อันนี้เสียงอะไร I, e, อะีรไรเงี้ยนะคะใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละนะคะเป็นเสียงตัวไอมันจะมีเสียงตัวไอมันจะมีสองแบบมันจะมีไอเล็กกับไอใหญ่เดี๋ยว เอาไว้อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวครูรู้สึกว่าตอนนี้ครูแบงค์อยู่ยังไม่มั่นใจเรื่องเสียงตัวนี้นะคะเดี๋ยวถ้าทราบแล้วเนี่ยจะมาเขียนในคอมเมนต์นะว่าตกลงเนี่ยมันคือออกเสียงว่าอะไรนะคะโอเคแล้วอันนี้นะ,ะ่าเสียง s เจอนะคะเจออันนี้ก็เป็นแบบว่าเสียงที่มันไม่สั่นนะคะไม่สั่นยังไงให้จับคอจับที่คอนะคะ p u r cur มันก็สั่นมันก็สั่นอยู่ใช่ไหมแต่มันจะสั่นเบาๆอ่าราสั่นเบาๆเดี๋ยวลองลองดูนะเสียงอันนี้เสียงไม่สั่นใช่ไหมเดี๋ยวไปลองดูว่าเสียงที่สั่นเป็นยังไงเดี๋ยวมาทดสอบทีนะคะก็คือคําที่คํากริยาที่ลงท้ายด้วยเสียงพวกนี้เธอเธออะไรเงี้ยนะคะมันจะพอเป็นคํากริยาที่เติม ed อ่าพอมาเติม ed เข้าไปมันจะออกเสียงท้ายตรง ed ว่าเธอ เข้าใจไหมอ่ะไม่เข้าใจดูตัวอย่างดีกว่นะคะเช่นคําว่า like อ่าเวลานักเรียนออกเสียงว่า like นักเรียนจะออกเสียง k ถูกไหมเค้รคไลค์นะคะทีนี้พอเติม ed เข้าไปปุ๊บนะคะไม่ like cat นะคะเ no I like cat no ไม่ใช่นะ,ะต้องเป็น like like ออกเสียงตัว t อ่าแบบนี้นะคะก็คือ มันมีเสียงเคอยู่แหละแต่มันต้องลงท้ายด้วยสิ่งที่เธอนะคะเธอ light หรือคำว่า watch w a, a t c h อะ watch พอเติม ed เข้าไปปุ๊บไม่ watch นะคะไม่ watch มันไม่ใช่เหมือนเติมอะไรนะ s e s นะลูกอันนี้เติม ed ถ้าเติม ed นะคะ watch อันนี้ต้องออกเสียงว่า watched watched เออมี watch อาประมาณนี้นะคะประมาณนี้อ่าหรือคำ stop มาที่คู่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ stop เพราะมันลงท้ายด้วยเสียงอะไรเพอนะคะลงท้ายด้วยตัว p เสียงเพอเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเป็น stopped stopped นะคะต่อมารูปแบบที่2ค่ะในการออกเสียงถ้าเกิดว่ามีคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ed ก็จะเป็นส the นะคะ when the i n ลิ okay? n ตีและใน voiced consonant ก็คือเป็นอะไรเสียงพยัญชนะที่เป็นเสียงสั่นอ่ที่เป็นเสียงสั่นอ่ตรงข้ามกับเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ส,ส BE, uh, <ừ> ั่นอันนี้สั่นสั่นยังไงอ่ะสับคอเทสี่คอเกนแล้วก็บะเกล R ม V Y รวว สิ่งสุดท้ายมิสเตอร์ hmm. กัดฟันแล้วก็ mm hmm. อืแบบนี้นะคะเห็น uh huh. ไหมสั่นไหมสั่นแต่ถามว่ามันต่างกับเมื่อกี้ยังไงมันสั่นแรงกว่าและเสียงส่วนใหญ่มันออกจากลำคอเนีย่ยช่วงเนี้ยสังเกตนะเออบเกแต่อันนี้จะเป็นเสียงแบบส่วนใหญ่จะออกตรงรูปปากเพอคนะพค อะไรเงี้ยคงปากคงยิน้นแต่เสียงเนี้ยไอ้ตรง voice consonant นะคะ voice c o n s o n a n t เสียงสันเนี่ยมันจะออกที่ลำคอแล้วมันจะทำให้คอเราสั่นๆสังเกตไหมเอออ่ะพวกเนี้ยคือเสียงสันนะคะหรืออ่ะเป็น in out vowel vowel sound หรือเสียงที่เป็นเสียงสลัดนะคะนอกจากเสียงเป็นพยัญชนะที่เป็นเสียงสั่นแล้วยังเป็นอ่ะ คำที่ทำไมมีเสียงสระอยู่ตรงท้ายนะคะมีเสียงสระอยู่ตรงท้ายเราก็จะออกเสียงคําที่เติม ed คํานั้นเนี่ยว่า the ลงท้ายอย่างไรอ่ะไปดูอย่างเช่นคําว่า play p l a y ลงท้ายด้วยตัวอะไร y เยอะนะคะเสียงหรือว่าจริงๆแล้วมันคืออันนี้มันคือเสียงสระถูกไหมเออมันเป็นเสียงสระนะ a y a อย่างนะเงี้ยเปี่ยน play มันก็เลยต้องเติมพอเติม ed ปุ๊บมันก็เลยเป็น played played หรืออย่างคำว่า love ่า love เป็นเสียง v v งนะต,ตัว v ตัว v ตัว v ไม่ออกเสียงเหมนอนว l แหวนมันต้องออกเสียงเหมนอนว l แหวนกับฟอฟันเป็น v ออกอยากนิดนึงนะคะตัว v ออกเสียงไงให้ตอบมันดูแบบ นั่นใช่ไหมต้องเก <c oughs> ่งคอนิดหนึ่งวีเบอเบอวีประมาณนี้เ <c oughs> สียงตัววีอันนี้คขาบอก love นะคะ love พอมีเติม ed เข้าไปก็เป็น loved, loved. ด loved หรือคำว่า answer นะคะคำนี้ answer answer เสียงมันลงท้าย้วยตัวอะไร เอเอเอะไรประมาณนี้นะคะใช่ไหมเออออกเสียงเป็นเสียงสระเออเอออ่าพอเติมอีดีไปปุ๊บก็จะเป็น answered a n s w e r ไม่ต้องออกเสียงชัดขนาดนี้ที่ครูออกเสียงชัดขนาดนี้เพื่อจะให้ดูว่าเออมันออกเสียงลงท้ายด้วยเด็กนะแต่เวลาไปพูดไปพูดกับจริงจริงๆมันไม่ต้องโฟก,กัสถึงขนาดว่า answered อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สำนั้นนะจ๊ะ <laughs> ก็ answered answered the mid หน่อยหนึ่งวิธีการออกเสียง ดึ the, ที่น่าประทับใจเอาพูดไงดี้ปลายลิ้นแตะตรงหลังฟันหน้าเด็กเด็ประมาณนี้พอนะ answer ed. answer ed. พูดไปเรื่อยเเดี๋ยวก็ได้นะคะแต่จริงๆคือเออนั่นแหละมันก็ออกเสียงประมาณนี้แหละจะจะไปบอกวิธีอื่นกูนึกไม่ออกูก็ออกเสียงประมนะคะแล้วก็รูปแบบที่สามนะคะรูปแบบสุดท้ายก็คือออกเสียงอิด นะคะออกเสียง it when the infinitive and i n t e or the ถ้ามาลงท้ายด้วย t e อหรือ the ก็คือออกเสียงเนี่ยตัวเนี้ยถ้าหมายถึงว่าถ้าในถ้าใน verb verb นั้นเนี่ยมันออกเสียง t e อหรือ the อยู่แล้วนะโดยที่ตอนแรกมันยังไม่ได้เติม ed แต่พอพอมันเติม ed เข้าไปปุ๊บมันเลยต้องออกเสียงเป็น it น,นี่เป็น it นะคะน,นี่ตัว i ตัวนี้คือ it แบบนี้นะคะไม่เหมือนกับไออันนี้นะเดี๋ยวครูไปหาอีกทีนะไออันเนี้ยเออเอิอ่มพอมันลงท้ายด้วยเธอกระเดินะคะสิ่งลงท้ายด้วยเธอกระเดิร์กแล้วก็ออกเสียง it ใช่ไหมคะยังไงอย่างเช่นคําว่า want อ่อา want wantant เธอเห็นไนะ want นะคะแล้วก็จะออกเสียง want wanted ่า wanted หรือ ดีไซน์ดีไซน์อันนี้คนละอันกับดีไซน์ออกแบบนะดีไซน์ D E C I D E อันนี้แปลว่าตัดสินใจดีไซน์อันนี้มันจะเป็นลงท้ายด้วยตัวสินเด้ออยู่แล้วนะคะดีไซน์นะคะดีไซน์เราก็เลยพอเติม ed ปุ๊บก็ไป decided decided Dec นะคะประมาณนี้อ่นะ,ะเรื่องเรื่องออกเสียงคูนานหน่อยนะอ่า ก็อยากให้แบบว่ามันมีมันมีมันมีใน,นข้อสอบแหละบางทีอ่ะคือใช่เ้าชอบออกนะก็แล้วเราก็คือเว้นแต่เราจะได้ฝึกการออกเสียงด้วยนะคะนานนิดหนึ่ง sorry นะนี้เมื่อกี้กริยาปกติไปแล้วอันนี้เป็นกริยาที่ไม่ปกตินะไม่ปกติเมื่อกี้ regular อันนี้ i ิเ e ็ u ู a ่นะคะเติมเขาเรียกว่า prefix อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรก็ตามที่มันเติมไปข้างหน้าแล้วมันเปลี่ยนความหมายอ่านี่เขาเรียก prefix ถ้าเติมข้างหลังแล้วเปลี่ยนความหมายเขาเรียก suffix นะคะ prefix ir อ่ะมันจะถ้าเติมหน้าคำไหนมันจะแปล,แปลว่าแปลว่าไม่นะคะอย่างอันนี้มาเติมหน้าคำว่า regular เป็น irregular นะคะ regular ที่แปลว่าปกติมันก็เป็นความหมายที่ตรงข้ามกับว่าไม่ปกตินั่นเองนะคะคำกริยาที่ไม่ปกติ คำกริยาที่ไม่ปกติส่วนใหญ่จะเป็นการ change some letters นะคะเปลี่ยนตัวอักษรบางตัวหรือว่าเปลี่ยนทั้งคำเลยนะคะหรืออาจจะเปลี่ยนแค่เสียงอย่างเดียวรูปเหมือนเดิมอ่าเคยเห็นไหมนะคะเช่นอ่ะอย่างเช่นอาจจะใช้รูปเดิมทั้งกริยาสามช่องใช่ไหมอาจจะใช้รูปเดิมทั้งสามช่องเลยเวลาท่อง c o s s o s o s put put p u นะสังเกตไหมนะคะก็คือไม่ว่าจะช่องหงหรือช่องสองเขาก็จะใช้รูปแบบเดิมเสียงเดิมนะคะคำนี้นะคะ่ะ C O S T cost อันนี้แปลว่ามีราคานะคะอ่ะ cut cut put put แบบนี้หรืออาจจะเปลี่ยนรูปไปเลยเช่นแปบ๊บหนึงนะดูลลรีบร้อยได้นะอาจจะเปลี่ยนรูปไปเลยเช่น b นะคะ ลบทูบีอีสเอ็มอานะคะพอเปลี่ยนเป็นวลบช่องสองก็จะเป็น was were อ่า was were กนะนะนะ็คือเปลี่ยนรูปไปเลยไม่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนะคะไม่มา b ีแล้วเติม ed เป็น beed ยังไม่มีนะหรือ is แล้วเติม ed ised เหรอฮึวอมแมนเดอนะคือเปลี่ยนรูปไปเลยเป็น was were นะคะซึ่ง is am are was were รู้สึกว่าจะเคยสอนแล้วใช่ไหมถ้าถ้ายังไม่เคยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะจะทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับเรื่อง verb to be โดยเฉพาะนะคะให้นักเรียนอ่ะเราเป็น do อ่ะ do verb ช่องหนึ่ง do พอเปลี่ยนเป็นช่องสองปุ๊บเป็น did อ่ะแบบเมื่อกี้แบบในโครงสร้างนะคะที่เมื่อกี้ครูได้อธิบายไปหรือว่าจากคำว่า think นะคะ think ที่แปลว่าคิดนะกลายเป็น thought นะคะ thought อะไรแบบนี้นะคะก็ะค,ะคือแบบเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ บางอันก็แบบเปลี่ยนแค่สระเฉยๆอย่างเช่น b c o m bcame อ่อย่างเงี้ยนะคะ cam, came เปลี่ยนแค่ตัวแรกตัวสระข้างในนะคะ give, เป็น gave เงี้ยเปลี่ยนแค่จาก i เป็น a อ่าประมาณเนี้ยนะคะและอันสุดท้ายก็คือจะเป็นในรูปแบบของการเปลี่ยนเสียงนะคะ c ว m e read อ่ะำว่า read เขียนมันเดิมค่ะเขียนมันเดิมแต่แต่พอเปลี่ยนไปช่องสองปุ๊บ อ่านเป็นเรทเอ,อแบบนี้ก็ฉันจะอ่านเป็นเรททำไมเออนะมาคันจมูกฮะโอ้รู้สึกว่าคลิปนี้จะนานกว่าคลิปที่แล้วอีกนะ <c oughs> กะจะทำสั้นๆนะเนี่ยอ,อ๋อะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เรื่องกริยาช่องที่สองแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้นะคะเอาไว้ เท่านี้แล้วกันถ้านักเรียนมีคำถามอะไรที่สงสัยนะคะสามารถาในลายส่วนตัวก็ได้นะคะทักลายส่วนตัวหรือในลายกลุ่มนะคะหรือว่าคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะคะไม่ใช่เหมือนรู้สึกเหมือนยูทูบเบอร์กดไลค์กดซับ c r i b e ให้ด้วยนะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าโอเคก็นักเรียนนะคะก็ ก็ก็ก็เออก็ก็ก็นี่พูดพูดเหมือนรัฐมนตรีกะทสวงตัวเองละไม่รู้ก็เมีไม่รู้จะพูดอะไรก็ก็ก้อยนั่นแะอก็นึกไม่ออกเปล่ะเออพูดคนเดียวอ่ะนะคะอืมคูยคนเดียวเก่งสำนั่นโอเคนักเรียนตอนนี้ก็ประมาณสิบเก้านาทีนะคะยี่สิบนาทีแล้วนะคะก็หวังว่านักเรียนจะได้สาระประโยชน์จาก คลิปคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากให้นักเรียน,นะคะเรียนอย่างมีความสุขนะคะเรียนอย่างมีความสุขถ้าว่างก็เข้ามาเบิ่งบ้างก็ได้เด้อน,น,ะ,นะจ๊ะเออฮักเสมอนักเรียนบายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ